เขาก็งดเขาบอกโอ้ไม่ไหว ต้องแย่แน่
เอาลงมาเปลี่ยนนี่ดีกว่านะ
เก็บของออกให้หน่อย
ยกเปลี่ยนข้างบนดีกว่ามันเละเว้ย
ปั๊มกี่จีเนี่ย
75
โอเค
จะเปลี่ยนไม่ต้องใส่75นะไม่เอานะ
เปลี่ยนก็ร้อย
ปลดออกทีละเส้นเลย คือตัวทิ้งน้ำ
ใช้ตัวนี้แทน ตัวนี้เกรดใหม่ แทนตัวนี้ น้ำเข้าเครื่อง
ใช้เกี๊ยวไข่หมดเลยเว้ย
แข็งแรง
นะ เอาอะไรมาไหลไหลสิ แค่นี้เสร็จไม่ไหลแค่นี้ ผมไม่จอดแล้วกดน้ำหล่นทิ้งเลยนะ ไม่คุ้มอ่ะ หนีได้ชนหน้า
ขึ้นสะพานพอดี
เฮ้ยไอ้เครื่องนั้นมันใช้เนี่ยอันเนี้ยอันที่สองอันที่สามอ่ะ งงเลย
เครื่องไหนคะ
อ๋อ
ไม่ค่อยดำเท่าไหร่อ่ะ
<laughs>
เนี่ยแต่นี่เป็นอย่างนี้ไง
ฮะ
โอ้โห
มันเป็นขี้เลนนี่ไง
เนี่ยครับ
อืม จะไปล้างไหม
ข้างใน เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ พี่เปียกเขาชอบ สภาพพีพี อุ้ยถึงไส้ในแล้วนี่ไง
เราไปขี้เลนข้างในไงข้างนอกดูไม่ได้นะ
อืม อ๋อมันไปที่หาไส้ในใช่ไหม
<laughs>
โทรมาใช่ป่ะ
ครับ
พี่ก็เอ๊ะหาเบอร์รอบนึงแล้ว
สภาพ
เอ๊ะ พี่ก็ช่วยค่าหมอค่าทำหมันค่าอะไรเขาก็เลยให้ยืมกรง เหมือนกรงดักหนูนี่คุณ ดักวันแรกนะพี่ได้ตัวไปเฮ่เลยพี่
เลยผมไม่เคยไว้นะ
ของรปภพี่ก็ทำให้เขาค่ะ
ไม่เอาเลยผมทำหมันหมดตัวผู้ตัวเมียจับทำหมด
อ้าวเขามาคลอดจริงๆเลย
<laughs>
ตอนแรกได้3 ตัว แป๊บเดียวเรากะจะทำหมันมาอีก ทำไมไม่ไปให้คนที่ต่างจังหวัดไปปล่อยนี่โอ้ย
ยังไม่น่า
699
เป็นเบน
ต้องส่งแจ้งพี่ด้วยนะ
สายนี้ทิ้งน้ำ3ตัวแรกก่อนนะครับ3ตัวแรกด้านล่าง ทิ้งออกจากสายนี้นะครับ แล้วก็ค่อยปล่อยเข้าไส้เมมเบรน แรงนะ
แรง
นี่ออกจากเมมเบรนนะครับ ประมาณ ไม่ถึง5นาทีเนาะ
ไม่ถึงอะ 2-3 นาทีได้มั้ง
ดูค่าน้ำเท่าไหร่
11
เหลือ11แล้ว ต่อเข้าถังได้เลย
ต่อได้เลยงั้นนะ